บทที่สี่ บลาสเตอร์เบลด ซีกเกอร์ หลังจากการต่อสู้ระหว่างแคลนลิงโจ๊กเกอร์และโกพลาดิน บลาสเตอร์เบลด ลิเบเรเตอร์ ลิเบเรเตอร์ โมนาร์ แซงทูรี่ อัลเฟรด และผู้ชี้นำทางอย่างเซนโดไอจิ ก็สามารถโค่นล้ม สตาร์เวเดอร์ โอเมก้า แกรนเดออส ลงมาได้ ทำให้หลังจากจบศึกครั้งนั้น โลกและเครได้กลับสู่ความสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง แต่จะเป็นความสงบสุขที่แท้จริงอย่างนั้นหรอ เส้นเวลาได้ซ้อนทับกัน ทำให้เกิดทั้งภาพที่ไม่ใช่ทั้งอดีตและอนาคตที่ควรจะเป็นเกิดขึ้น เซนโดไอจิ ผู้ชี้นำทางของ Blaster Blade ได้หายตัวไปอย่างเป็นปริศนา หลังจากที่ผู้ชี้นำทางอย่างเซนโดไอจิได้หายตัวไป Blaster Blade จึงได้รีบนำข่าวนี้กลับไปแจ้งราชาอัศวินอัลเฟรด ณ แคลนรอยัลพาลาดิน เมื่ออัลเฟรดได้รับทราบข้อมูลจากปากของ Blaster Blade เอง อัลเฟรดก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาจึงได้ร่วมมือกับผู้นำทัพอัศวิน ผู้ซึ่งมีความแข็งแกร่ง เฉลียวฉลาด และความกล้าหาญไม่เป็นสองรองจาก Blaster Blade นามนั้นก็คือ อัศวินผู้โดดเดี่ยวแกรนสล็อต การร่วมมือครั้งนี้ทำให้เกิดทัพขึ้นมาใหม่ นามนั้นคือ ซีเกอร์ ซึ่งมีความหมายว่าผู้แสวงหา เพื่อรวบรวมเหล่าเมจผู้มีความทรงจำเกี่ยวกับเซนโดไอจิ เพื่อนำพาตัวเขากลับมาสู่เส้นเวลาที่ควรจะเป็น และไม่ใช่เพียงแค่เหล่าอัศวินเท่านั้นที่ได้ออกตามหาและช่วยเหลือ Blaster Blade ซีเกอร์ ซาเครดวิงเกา ก็ได้อาสาที่จะช่วยเหลือ Blaster Blade และเป็นกำลังเสริมให้กับเขาอีกด้วย ตัวของซาเครดวิงเกานั้น อันที่จริงก็คือวิงเกาเป็นคู่หูเก่าของ Blaster Blade ในเมื่ออดีต บัดนี้ร่างกายของมันได้มีขนาดใหญ่เติบโตมากกว่าสุนัขทั่วๆไป เพราะตัวของมันนั้นได้รับพลังมาจากมังกรศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ทำให้ตอนนี้พละกำลังของมันนั้นเทียบเท่ากับมังกรหนึ่งตนเลยทีเดียว หลังจากที่ออกเดินทางได้สักพักใหญ่ ตัวของวิงเกานั้นก็ได้เกิดผลข้างเคียงเกิดขึ้น เนื่องจากพลังที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายนั้นมีมากจนเกินไป วิงเกาได้อ่อนแอลงและหมดสภาพไปในที่สุด จนไม่สามารถออกร่วมเดินทางต่อได้ ณ ตอนนี้ซาเครดวิงเกาทำได้เพียงแค่นอนรอให้พลังที่เอ่อล้นนั้นค่อยๆคลายตัวออกอย่างช้าๆ จนกลับคืนร่างวิงเกา ร่างดั้งเดิมของมันนั่นเอง หลังจากเหตุการณ์นี้ ตัวของวิงเกาก็ไม่สามารถกลับสู่ร่างของซาเครดวิงเกาได้ไปอีกพักใหญ่กันเลยทีเดียว หลังจากเหตุการณ์ที่ซาเครดวิงเกาได้กลับร่างเป็นวิงเกานั้น ปราชญ์ผู้ชี้นำทางเซนอน ได้รับรู้เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เขาก็ได้เริ่มทำการอัญเชิญ มังกรผู้เป็นตำนานขึ้นมา มังกรตนนั้นมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้จัก แม้แต่โซเซเวอร์ดราก้อน มังกรผู้พิทักษ์ตนปัจจุบันนั้นเองก็ไม่อาจรู้จักได้ ท่านมังกรศักดิ์สิทธิ์ผู้ปกป้องพวกเราเมื่อครั้งอดีตกาลเอ๋ย บัดนี้โปรดท่านจงลืมตาตื่นจากนิทรา เพื่อยืนหยัดเคียงคู่กับบลัสเตอร์เบลด เพื่อนำพาผู้ชี้นำทางจากอีกมิติหนึ่ง กลับสู่เส้นเวลาที่ควรจะเป็น จงฟื้นขึ้นมาจากนิทรา ซิงเซเบอร์ดราก้อน หลังจากสิ้นเสียงของเซนอนลง ปีกสีเหลืองอร่ามราวกับแสงอาทิตย์อันอ่อนโยน ก็ได้สยายขึ้นมา และร่างกายสีขาวบริสุทธิ์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น บัดนี้ นามของเขาก็คือ ซีเกอร์ ซิงเซเบอร์ดราก้อน